ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ไอ้ความวิตกกังวลเนี่ยบางทีมันเป็นมากกว่าโรคอะค่ะ
อืม
คือเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะก็ไปตรวจร่างกายประจำปีค่ะ
ครับ อ๋อฮะ
ปรากฏว่า เป็นคนที่ไม่เคยทานยาอะไรเลยนะคะนอกจากบางทียาสมุนไพรไทยให้เรอให้อะไรธรรมดาเนี่ยค่ะไล่ลม
ฮะ ครับ
ปรากฏว่าพอตรวจเสร็จคุณหมอเนี่ยก็ทำหน้าซีเรียสมาก
อืม
ก็ช่างไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยเป็นชอบปรุงแต่งอยู่แล้วแกก็บอกว่าโอ๊ยตายแล้วปีนี้ไม่ค่อยดี
อืม อืม
นะคะแกก็บอกว่าไอ้ถุงน้ำเนี่ยมันนิดเดียวนิดเดียวอีกแล้วนะ
อืม อืม อืมอืม
แต่ว่าไอ้ก้อนดำๆที่ในถุงน้ำเนี่ยมันน่ากลัวมากก็นึกถึงอาจารย์พิเชษฐ์ขึ้นมานะคะเพราะเคยพบกันในงานศพของพี่ที่รู้จักกันบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเป็นมะเร็งขึ้นมาอาจารย์พูดมาเลยแนะนำมาเลยว่าเราจะทำอะไรบ้าง
ฮะ ครับ อืม อืม
อาจารย์บอกก็กินไอ้บิมเนี่ยแหละ
อืม
อาจารย์พิเชษฐ์ก็บอกว่าอุ้ม
อืมอืมอืม
กินไปเลยเนี่ย มื้อละ2 เม็ด
ครับ
นะคะวันหนึ่งก็เป็น6 เม็ดเราศรัทธาแล้วเราเชื่อมั่นในอาจารย์พิเชษฐ์
อืม ครับ
แกไม่มีทางมาหลอกเราก็จะมาหลอกเราทำไมแล้วก็แกมีแต่ความหวังดีกับเรานะคะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอครบ3 เดือน ก็ทานไปอีกเดือนหนึ่งนะ
อืม
พอทานไปอีกเดือนหนึ่งโอ้ยมีความมั่นใจว่า คราวนี้ถึงไหนถึงกันพอคุณหมอตรวจโอ้ยใจนี่เต้นตึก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 นะ พอคุณหมอเริ่มตรวจเข้าไปเนี่ยนะคะเป็นอัลตราซาวด์ที่ใส่ไปในร่างกายแกก็บอกว่านี่คุณมาทำไมเนี่ยคุณนี่เรียบร้อยดีทุกอย่าง
อืมอืม
โอ้ยยังกับเสียงสวรรค์แต่ทำไมต้องดุขนาดนั้นกลัวมากเลยนะคะ
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วคือมันดีใจอย่างบอกไม่ถูกอะค่ะ
ก็เล่นฟุตบอล
ครับ
นะเล่นฟุตบอลก็หกล้มมีปัญหาขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะ
อืม
ผมต้องที่ปั๊มขอเขาบอกเข้าห้องคนพิการยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม
ฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละ185,000 บาท
ข้างละ
ข้างละ ผมก็ตัดสินใจเอาแล้ว
ครับ
ตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่16เดือนที่แล้ว
ครับ
วันที่16นะฮะจำไว้นะฮะ16ผมนั่งตรงนั้นน่ะ
16 อืม
ผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะ444ไม่ใช่หวยนะ
4 4 4
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะ444 3มื้อ
สามมื้อ
ผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
ไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะ
ครับ
ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว ใส่ปั๊บผมออกมาเรียบร้อย มันลำบากมากอะ
ครับ
แล้วเวลาผมนั่งอย่างนี้นะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ห้างดิ
ครับ
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายนะ ผมสบาย
โอ้
แล้วก่อนนี้ท่านด็อกเตอร์ครับ ต้องยก อย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้
ครับครับ
อย่างนี้ผมสบายครับด็อกเตอร์ผมขอบคุณด็อกเตอร์นะ
16 เดือนที่แล้ว
วันที่16เดือนที่แล้ว
แค่เดือนเดียว
คุณดูวันนี้ที่11ยังไม่ถึงเดือน
เออ
อาทิตย์แรก ผมทานวันที่16คือวันพุธ
ครับ
แล้ววันอาทิตย์ผมมาอีกใช่ไหมภายเดือนเดียวกัน
ครับ
ผมมา show off ทุกคนเลย
คือนั่งทำงานเราคิดว่าเราทำบัญชีคอมพิวเตอร์เราใช้นิ้วมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเป็นแบบเหมือนอักเสบที่ข้อนิ้วอักเสบอยู่ข้างในแล้วก็ปวด
ครับ ปวด ครับ
ใช่ค่ะก็เลยไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ซักถามก็ หมอก็สรุปว่าเป็นรูมาตอยด์เป็นไขข้อรูมาตอยด์เนี่ยค่ะ
อืม
คือปวดมาก
ปวดที่ไหนบ้างครับนิ้ว
ตอนนั้นเป็นทุกข้อค่ะข้อเท้า
โอ้โห
เข่าบวมคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหมดแต่คุณหมอก็จะนัดไปทุกเดือน
ครับ
พอเอายามาทานพอเดือนที่2ไปเนี่ยพอเจาะเลือดมาก็ ตับอักเสบแบบเฉียบพลันคือตับมีเลือดออก ใช่ไหมคะ เอ๊ะเราก็กลัวละเอาสเตียรอยด์มาให้เราทานเราก็รู้จักว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะไม่ดีครับ
ใช่ไหมคะก็ทนกินไปประมาณ3 เดือนตับก็แย่ขึ้นแย่ขึ้นก็ทิ้งเลยอะค่ะยาแผนปัจจุบันนี้ก็ทิ้งเลยอยู่บ้านเนี่ยเดินก็ไม่ได้พอรู้เดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เพราะมันน้ำหนักมันลงไม่ได้มันปวด
แค่นอนบนเตียงแล้วจะพลิกอะค่ะจะพลิกเนี่ยต้องให้ลูกมาช่วยยกพลิกอย่างเงี้ยค่ะ
งัดเอาอะฮะ
งัดค่ะประเภทแบบ นอนตกหมอนจะเอาหัวไปวางบนหมอนเนี่ยก็ไม่ได้ต้องแบบโทษนะคะต้องดึงผมตัวเองเพราะว่ามันเจ็บน้อยกว่าที่เราจะเกร็งคอค่ะต้องดึงดึงแล้วก็
ครับ
เวลามันปวดเนี่ยแบบดาวยิบยิบยับยับที่เขาว่ากันนะคะก็ได้เห็นดาวแล้วที่เขาว่าปวดจนเห็นดาวมันเป็นยังไง
ครับ
ก็เลยมาศึกษาดูค่ะก็ที่รู้จักบิมก็คือจากการศึกษา
ทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
ใน Google เอาเองใช่
จากรูมาตอยด์แล้วทำไมมันไปส่งผลกระตับด้วย
คือรูมาตอยด์นี่มีสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือว่าไปช้าๆ เป็นนิดๆหน่อยๆ ไปเรื่อยๆ10 ปีก็ยังไม่เป็นไร รูมาตอยด์นี่ไม่ได้ทำให้ถึงตายแต่ทำให้พิการได้
โอ้โห
ก็คือมันเกิดการทำลายข้อต่อและกล้ามเนื้อนะคะข้อ
คือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ถ้าเราดูคนที่เป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยนะคะต้องไปดูที่นิ้วมือเขา เขาจะนิ้วมือหัวแม่มือเขาจะ งุ้มลง ไม่สามารถหยิบได้และลักษณะนิ้วของเขาเนี่ยจะหงิกงอ
อ๋อฮะ
เราจะเห็นเลยมันจะเกิดปุ่มบริเวณข้อต่อหน่อยๆใหญ่ขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเกิดการพิการก็คือนิ้วเนี่ยจะงอไม่ได้เพราะมันเกิดทำลายบริเวณข้อต่อทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีกลไกซ่อมแซม
มันใหญ่ขึ้น ครับ
เมื่อเกิดการทำลายร่างกายก็จะซ่อมแซมเนื่องจากบิมเนี่ยสามารถปรับระบบภูมิคุ้มกันได้นะฮะ
ที่ต้นตอเลย
ที่ต้นตอเลยเพราะฉะนั้นถึงหายได้ถึงที่ถามว่าตับแย่ไป
อืม
ก็อย่าลืมว่ายาที่เรากินไปเนี่ยมันจะไปถูกทำลายที่ตับแล้วก็ขับออกทางไต
ครับ
เพราะฉะนั้นการกินยามากๆเนี่ยผลที่ตามมาก็คือโรคตับแล้วก็ตามมาด้วยโรคไต
อืมครับอย่างกรณีนี้เนี่ยถ้าคุณหมิงบิมต่อไปเรื่อยๆรูมาตอยด์มีโอกาสหายไหมครับ
นะฮะ ถ้า ก็ถ้าสภาพระบบภูมิคุ้มกันเป็นปกติใช่ไหมฮะเกิดในภาวะสมดุลมันก็จะไม่มีอาการ
ครับ
ก็อย่างที่บอกทุกครั้งว่าขณะนี้สภาวะมลพิษสิ่งแวดล้อมทั้งหลายมันเป็นอันตรายกับเราเรากินผักเราก็เจอยาฆ่าแมลงเราออกไปท้องถนนเราก็เจอควันรถใช่ไหมฮะทุกอย่างมันเป็นพิษทั้งนั้นที่มันไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราผิดไปจากปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเองก็บิมทุกวันนะ